คันนี้นะคะ ส่วนลด 30,000 เอาไปเลยค่ะ ค่างวด 6,000 นะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะพาไปชมคลิปกันค่ะ ได้รีโว่4ประตูนะคะ ค่างวด 6,000 นะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ น้องคนนี้นะคะ สีเทานะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยตามไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาดูในด้านข้างนิดนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะก่อนนะ อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งแจ้งได้นะคะ ตัวกระจกนะคะจะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะ ด้านในจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำได้เบาะผ้ากำมะหยี่เนาะ ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางค่ะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะคะ มาดูท้ายสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าแคทเบิร์กตัวนี้ให้ใหม่นะคะ แล้วก็มือเปิดจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นโตโยต้ารีโว่เจพัทปี 2017 นะ แต่เป็นตัว 4 ประตูนะคะ รับส่วนลดไปเลย 30,000 ค่ะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าใครที่สนใจอยู่นะคะ อยากได้ค่างวดผ่อนสบายๆนะคะสำหรับ 4 ประตูค่างวด 6,000 ต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ อยากเข้ามาชมรถจริง เข้ามาได้ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์บ้านน้ำพานะคะ หรือจะ inbox เข้ามาขอ location หรือว่าจะโทรสายด่วนเข้ามาที่เบอร์ 081-2386699 ค่ะ